สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1การ แข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่แข่งขึ้นย่อๆนะครับ เดินก่อนแต่ว่าไม่ขึ้นสูง เป็นทรง ตัดข้างเดินก่อน ตัดข้างเข้ามา เราแทรกเลยนะครับ ลงมานี่ ให้เขาลงมาหมายเลข11เอ้ยไม่ลงเว้ย เขาลงหมายเลขนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาจะเดิน16มา11ไม่ใช่นะครับ คนนี้มาแปลก งั้นผมไปเข้าฮอตเลย ไปเข้าฮอต แต่ตอนนี้เรายังเข้าไม่ได้ถ้าเข้าตายแน่ เราจะโดนฆ่าไป มาแล้วครับ ขึ้นไป เรายังเข้าไม่ได้ ขึ้นไปนี่ เขาก็เข้าไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเดิน8ไป4เราเดิน6ไป9เลย รอดูท่าทีแป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวเข้าจริงๆเหรอท่าน <laughs> อย่าบอกนะว่าท่านไม่เห็น ไม่น่าใช่นะ คะแนนระดับนี้ไม่น่าจะพลาดแต้มแบบนี้อ๋อหรือคิดว่า ค่าฮอตคืนได้อยู่แล้วโอ้ไม่คุ้มนะครับ ไม่คุ้มเลยเด็ ไม่คุ้มครับคิดแบบนี้ไม่คุ้มเลย ไป โอเค ตัดข้าง ไปนี่ มานี่ ไปนี่ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นานๆทีจะเห็นคนพลาดแต้มนี้ นะครับนานๆทีจะเห็น แสดงว่าเขาไม่เคยดู วิดีโอช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube แน่ๆเลย ถ้าเขาเคยดูเขาจะไม่พลาดแต้มนี้นะครับ เพราะว่าผมมีสอนไว้อยู่นะครับ วิดีโอ ใน ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ อย่าลืมไปรับชมกัน มีแต่แนวทางดีๆนะครับ ไป แสดงว่าคนนี้ไม่เคยดู ถ้าเคยดูไม่พลาดแบบนี้ให้ยิง3แน่นอน ไปนี้ เรียบร้อยครับ กดยอมแพ้ไป <coughs> มาดูคู่ที่สองครับ ขึ้นไป ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ ตั้งเตรียมต่อ ต่อขึ้นไป เป็นมาตรฐานรับสามเรียงนะครับ รูปนี้ ถ้าแบบนี้เสมอง่ายเนาะ เราไม่เอา เราเอา ขึ้นทรงนี้ไปนะครับ คล้ายๆปิรันย่าแต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ปิรันย่านะทรงนี้ ไม่ใช่แต่คล้ายๆ ขึ้นทรงนี้ไป ตัวทีเป็นตัวทีไป เอาแปลกๆไปเล่นครับ แพ้ช่างมัน แพ้ช่างมันเข้ากินสองอุด อุดมานี่ รันรับการต่อไป รับการต่อ <coughs> หมากเรากระจายเหลือเกิน <laughs> ไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยครับเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย หมากฝั่งความเรา ขึ้นไป เป็นรูปเสี่ยงแล้วตอนนี้ไม่ใช่รูปดีแล้ว ขึ้นไป เอาละครับเหมือนเขาจะหาเสมอแล้วงานนี้ เนี่ยครับ คงต้องเป็นแต้มเสมอกันนะครับสุดท้ายอยู่ในแต้มเสมอนะครับผม เอาละเสมอได้ก็ดีแล้ว คนนี้คะแนนค่อนข้างสูงนะครับ เรา หาเสมอไว้ก่อนดีแล้ว ขึ้นไป มาคอยลุ้นกันว่าจะมี จุดรั่วๆตรงไหนไหมเอ่ยคู่แข่งกับหรือว่าเราเอง ไปนี่ โยกมานี่ โยกไปนี่ เอาแล้วถอยไป จับกินซะเลยเนี่ย หาจุดรั่วจนได้นะครับ เอาละครับเขาให้เรา เขามีทางเลือกให้เราเราเลือกไปนี่ก่อน เขาเลือกมานี่เราก็กินมานี่แต่เรา2 ต่อ 1เนาะ ยังไงก็น่าจะ ไม่ส่งผลอะไรมาก ไปนี่เลย อย่างมากก็ดักหมายเลข6ก็คงเอาไม่อยู่นะครับ เรียบร้อยกระดานนี้ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ขึ้นไป มานี่ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป เอาละครับ คู่แข่งขึ้น3 2 28ตัวเสมอมีตัวเดียว อาจารย์ที่สอนน้องฮอตบอกมาคือตัวนี้นะครับ11 16เท่านั้นเหมือนกัน ตัวเสมอมีแค่ตัวเดียว เขามุดมา เรา มุดกลับ เขาเลือกเล่นตัวยากซะเลยนะ3 2 28คือแยกที่5แต้มลำบากนะครับแยกนี้5แต้มจะผิดไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าฝั่งมาตรฐานเลือกเดินเลือกยก3 2 28 5แต้มจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับ ต่อสลับไปสลับมาแล้วยิง2เราแน่ๆเลยนั่นไงโอ้โห โคตรเฉียบเลยตัวนี้ โคตรเฉียบ ไปนี่ ไปนี่ ยังลูกผีลูกคนอยู่นะครับไม่รู้จะออกฝั่งไหน มานี่ มานี่ ไปเกาะกินฟรีก่อน มานี่ เขาคงขยับหนีมาเรื่อยนะครับ ไป เอาละครับมีการต้องเส้นเกิดขึ้นแล้ว เพื่อให้มาซึ่งการเข้าฮอตนะครับไป เลี้ยวมาแล้ว เข้าฮอตกิน2ปิดไว้ กิน2ปิดอีกไหมต้องปิดสิถ้าไม่ปิดก็โดนกิน2นะครับ ยังไงก็ต้องปิด ต้องเดิน19 15เพื่อปิด หลังจากนั้นเราก็จะเดิน6ไป10ต่อ2แค่นั้นนะครับพิชิตเกมนี้แหละมาดูท่าทีคู่แข่ง ยังนิ่งๆอยู่ พยายามจะหาทางออก ว่าจะไปยังไงนะครับ คู่แข่งปล่อยให้กิน2นะครับไม่ปิด หนีลงมาจะบีบกินฟรี ลงมานี้ เขาจะบีบกินหมายเลข14คิดว่านะ โอเคยอมแล้วครับ ไม่เดินต่อ มาดูคู่ที่3ครับ คู่แข่งทำท่าจะตัดหน้า ปล่อยให้ตัด ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนี่ หลบเหรอ หลบขึ้นสามเหลี่ยม มานี่ ไปนี่ มานี่ มานี่ไป20ไป20ไป20ลงมาเป็นตัวปุ้ม ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ ลงมาแล้ว ก็น่าจะเกาะเสมออยู่นะ น่าจะเกาะเสมอได้อยู่ เนี่ยวนไปวนมาเข้าแต้มเสมอครับท่านผู้ชม นี่ครับแทรกมา หนี ลงไป เสมอไหมงานนี้ มีลุ้นอยู่ ไป ลงมาตานี้ ขังฮอตซะหน่อยสิฮอตออกไม่ได้นะครับ เกิดการขังฮอตเกิดขึ้นแล้ว มานี่ มานี่ ไป ไป ฮอตเขาออกไม่ได้นะครับ เขาอาจจะเดิน14 18ให้เราเลือกกินหรือเปล่า ถ้าเขาเดิน14 18เราก็กินไปเลย22ไป15เลยนะ อ๋อไม่มานะครับไม่เอา เราเดินไปนี่14 18ไหม สลับกันคนละตัวเร็ว เดี๋ยวเวลาหมดไม่เอานะครับคู่แข่งไม่เอา ไปทางนั้น ไม่เอาก็ไปเรื่อยแหละ เดินให้กิน อ๋อมาตั้งใจมาเปิดทางฮอตฝั่งนี้มากกว่าที่จะสลับกันกินนะครับ อาจจะเล็งแล้วว่าสลับกันกินเสียเปรียบ นะครับอันนี้ยิ่งเสียเปรียบใหญ่เลย กระดานที่6ครับกระดานสุดท้ายของคู่นี้ กำลังดูโปรแกรมว่ามัน บันทึกวิดีโอไหมไม่ใช่บรรยายซะอย่างดีแล้วไม่ได้บันทึกนะครับโปรแกรมผมเริ่มรวนๆนะ โปรแกรมบันทึกหน้าจอ มีหลายครั้งที่ทิ้งไปเฉยๆนะครับ มันไอคอนมันแวบหายไปเลยเอาไปไหนวะที่ไหนได้ไม่ได้บันทึกเลยนะครับโอ้โห บรรยายซะคอแหบคอแห้ง ที่ไหนได้ไม่ได้บันทึกให้เรา ตายเลย <coughs> เข้าแต้มยากนะครับตัวนี้เป็นแต้มยาก กระดานสุดท้ายท้ายสุดของวิดีโอชุดนี้ เอาละเสียบเข้ามา หนี22 18ไหม เพื่อต่อนั่นแหละ กินฟรี มานี่ กิน ลงมานี่ ไปนี่ เอาแล้ว เฮ้ย จะเสียเลยเนี่ย ไปครับ เอาไม่ดีแล้วครับท่านผู้ชม ตายแล้ว จะเสียซะแล้ว เอาให้เลือกกิน เลือกกินตัวไหนดี เลือกกินฝั่งนี้ด้วย งั้นก็ต่อไป ไปเข้าฮอต เข้าฮอต หนีไม่ออกยังไงก็ต้องได้กิน หรือรอค่าฮอต เข้าฮอตไปเลย แล้วก็รอต่อ2รอต่อ23 19นั่นว่าแล้วนะครับเขารอต่อ23 19ต่อฮอตมา นั่นแหละครับค่าฮอตแล้ว ลงไป จะเอาอยู่ไหม อีกเรื่องหนึ่ง ดักนั่น ลงไป จะเอาอยู่ไหมอีกเรื่องหนึ่ง ไป เหลือเดินเบี้ย30 26หรือ30 25มานี่ ลงไปนี่ จับกิน หนี มานี่ กิน อุด อุดก็ต่อ เรียบร้อยครับ ดูแล้วคู่แข่งน่าจะปล่อยเวลาหมดหรือเปล่า